จังหวัดชลบุรี สจ.ปูยืนยันไม่มีการขุดขนดินออกจากพื้นที่ตำบลแสมสาร อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ชี้เป็นเพียงการนำเครื่องจักรขององค์การบริหารส่วนจังหวัด หรืออบจ.ชลบุรี มาปรับปรุงภูมิทัศน์และเคลียร์วัชพืชสองข้างทาง เพื่อความปลอดภัยของประชาชนและนักท่องเที่ยว รวมถึงเตรียมความพร้อมจัดงานลอยกระทงในพื้นที่ จากกรณีที่มีข่าวชาวบ้านร้องเรียนว่าพบรถแบ็คโฮและรถบรรทุกสิบล้อหลายคัน เข้ามาขุดและขนดินออกจากพื้นที่สาธารณะภายในหมู่สี่ ตำบลแสมสาร ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำเก่าอาจส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและถนนในพื้นที่ ต่อมาองค์การบริหารส่วนตำบล อบต.แสมสาร ได้ออกหนังสือราชการเลขที่ ชบ ศูนย์หกสองศูนย์สามทับหนึ่งแปดสอง ลงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องขอนำทรัพย์สินส่วนบุคคลออกจากพื้นที่สาธารณะ รถบรรทุกสิบล้อ ตามที่มีข่าวเผยแพร่ไปก่อนหน้านี้ ล่าสุดนายทัพนภัส วุฒิปัญญารัตนคุณ หรือสจ.ปูสมาชิกอบจ.ชลบุรีเขตสี่ อำเภอได้นำผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง สจ.ปูชี้แจงว่ารถแบ็คโฮที่จอดในพื้นที่เป็นของอบจ.ชลบุรี ซึ่งนำมาสนับสนุนตามหนังสือของอบต.แสมสาร เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์รอบอ่างเก็บน้ำสาธารณะเก่า เตรียมจัดงานลอยกระทง และเคลียร์วัชพืชที่บดบังทัศนวิสัยถนนสองข้างทาง โดยใช้งบประมาณของอบจ.ชลบุรีทั้งหมดรวมถึงรถสิบล้อและเจ้าหน้าที่ดำเนินการภายใต้การควบคุมดูแลของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น ยืนยันว่าไม่มีการขุดขนดินออกจากพื้นที่ ที่มีเพียงการเก็บเศษวัชพืชออกไปทิ้งเพียง สองถึงสาม เที่ยวเท่านั้น ส่วนรถสิบล้อที่ชาวบ้านเห็นจอดอยู่จำนวนมาก เป็นของผู้ประกอบการที่เตรียมเข้ามาทำงานในสนามบินอู่ตะเภา ภายใต้โครงการ อี อี ซี สจ.ปูกล่าว สำหรับกรณีที่มีรถบรรทุกเข้าออกช่วงกลางคืน เจ้าตัวระบุว่าเป็นการขนหินของผู้ประกอบการในพื้นที่จัดเรียงหินร่องน้ำกันดินสไลด์ไม่ได้มีการขุดหรือขนดินออกไปแต่อย่างใด ชาวบ้านในพื้นที่ให้ข้อมูลตรงกันว่าหลังมีการปรับปรุงถนนสองข้างทางถนนโล่งขึ้นขับขี่สะดวกและปลอดภัยกว่าเดิม จากเดิมที่มีกิ่งไม้และวัชพืชยื่นปกคลุมจนเส้นทางที่เหลือเพียงเลนเดียวพร้อมกล่าวขอบคุณที่มีหน่วยงานท้องถิ่นเข้ามาพัฒนาให้ดูสะอาดและปลอดภัยมากขึ้น สจ.ปูกล่าวเพิ่มเติมว่าการดำเนินการดังกล่าวเป็นนโยบายของนายกอบจ.จังหวัดชลบุรีนายวิทยาคุณปลื้มที่มอบหมายให้สมาชิกอบจ.ในพื้นที่ดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิดด้วยงบประมาณของอบจ.จังหวัดชลบุรีโดยยืนยันว่าไม่มีการนำรถของทางราชการไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวหรือขุดดินไปขายแน่นอน ด้านนายอดุลศักดิ์รักสกุลสงสัย นายกอบต.แสมสารกล่าวว่าได้ทำเรื่องขอสนับสนุนเครื่องจักรจากอบจ.ชลบุรีเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์รอบอ่างเก็บน้ำสาธารณะเก่าเตรียมจัดงานลอยกระทงแต่เมื่อมีการเลื่อนงานออกไปจึงได้นำเครื่องจักรมาทำการเคลียร์ลิ่งถนนสองข้างทางระยะทางประมาณ หกถึงแปด กิโลเมตรแทน ซึ่งอาจเป็นส่วนเป็นสาเหตุที่ประชาชนบางส่วนเข้าใจผิดพื้นที่ดังกล่าวเป็นเนินลาดเอียงมีดินน้อยอยู่แล้วไม่น่าจะมีการขุดขนดินออกจากพื้นที่แน่นอนส่วนหนังสือราชการที่ออกเพื่อขอให้ผู้ประกอบการนำรถบรรทุกออกจากพื้นที่เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายเพื่อป้องกันการเอื้อประโยชน์ต่อเอกชนในพื้นที่นายอดุลศักดิ์กล่าว ทั้งนี้นายกอบต.แสมสารฝากถึงประชาชนในพื้นที่ว่าหากพบเห็นปัญหาหรือข้อร้องเรียนใดๆควรปรึกษาหน่วยงานในพื้นที่ก่อนเพื่อให้สามารถร่วมกันหาทางแก้ไขได้อย่างเหมาะสมและเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม
มันมีเรื่องของไอ้นี่ไงฮะเราปรับภูมิทัศน์ ที่อ่างเก็บน้ำอ่ะนะเราขอรถอบจไปหนึ่งคัน นะครับเป็นรถแบคโฮแล้วก็มาทำงานเทศกาลลอยกระทง แต่ปรากฏว่าไม่ได้ใช้นะครับแล้วเราก็ขอส่งคืน แต่ปรากฏว่าเขาทางอบจเขาบอกว่าขอ อยู่ต่ออีกสักหน่อยเพื่อจะทำปรับภูมิทัศน์ด้านบน ก็เลยทำซื้อไปตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็มีปรับไประยะทางน่าจะแปดกิโลหกหรือหกกิโลประมาณนี้นะ อ่า
นี้ถือว่าเป็นการร่วมมือกันพัฒนาพื้นที่หรือเรื่องอะไรที่เยอะเลย
ก็ เอาตรงๆถ้าเป็นของสจปูเนี่ยเขาก็ ช่วยกันประสานนะนะเขาเป็นคนประสานเราเป็นคนทำเรื่องขอไอ้รถมานะ ก็ก็เรื่องของอ่างเก็บน้ำนะก็อย่างที่บอกเรียนให้ทราบก็คือ มีรถหนึ่งคันรถแมคโครพร้อมกับรถสิบล้อหนึ่งคัน นะครับก็ ช่วยกันดูแล ดูแลคนขับก็ดูแล คนที่มาพักมาทำงานให้เรานะ แต่ถ้าถ้าจะพัฒนาส่วนตัวเนี่ยก็อย่างที่อบต.เคยประกาศนะครับหนึ่งสองสาม ก็คือต้องไปเช่าที่ราชพัสดุก่อน นะแล้วก็ไปขออนุญาตทล ก็ขออนุญาตแล้วก็ขอแบบไปขอแบบเขาเนาะ แล้วไปยื่นแบบกับเขาแล้วก็มาขออนุญาตปลูกสร้างกับเราเราก็จะไปดูเรื่องของความ แข็งแรงทนทานอะไรเงี้ยฮะได้มาตรฐานไหม แต่นั้นเป็นหน้าที่ตามพระราชบัญญัติของ ควบคุมอาคาร
เห็นมีรถจอดอยู่หลายๆคันในพื้นที่เนี่ย คุณรองนายกเป็นไง
คือเอากันจริงๆนะมันต้อง เขาก็ต้องแจ้งเรานะว่าเขาจะขอจอดรถ ในในพื้นที่สาธารณะปกติแล้วมันก็จอดได้นะที่สาธารณะเนี่ย ซึ่งซึ่งซึ่งใครก็สามารถจะจอดได้เพราะมันใช้ร่วมกันนะ แต่ถ้ามันเป็นลักษณะเนี้ยมันคือมันมีประเด็นด้วยเรื่องการร้องเรียนแล้วก็เรื่องของ มันอาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับที่สาธารณะเนี่ยนะเราก็ทำหนังสือขอความร่วมมือ ให้ขอให้ย้ายออกไปก่อนเพื่อ เกิดความเข้าใจผิดของชุมชนว่าเอ๊ะทำไม ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยมีส่วนร่วมกับ ผู้ประกอบการด้วยหรือเปล่า ในการร้องเรียนครั้งนี้นะฮะก็ทำให้ความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนน่ะมันถูกต้องขึ้น ก็ท่านก็สามารถที่จะมาสอบถามได้ว่ามันรถใครอะไรเนี่ยนะแต่ว่าข้อเท็จจริงก็คือ ถ้าผู้ประกอบการนั้นมาแจ้งสักนิดนะว่าเป็นเราก็สามารถจะบอกกล่าวได้เลยว่า เออเป็นของคนนั้นของคนนี้มาจอด เอ่อเพื่อรองานอะไรเงี้ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่ที่อาจจะเป็นความคลาดเคลื่อนเข้าใจผิดนะครับ
นิราชทิพย์ศรีข่าวภาพชลบุรี ภูวนัทแสงงาม พี พี News Thailand รายงาน